TCL 65 นิ้วเหรอครับ
ครับ
ใหญ่จริงๆเลย ต้องถอดปลั๊ก มีภาพขึ้นมาบางทีก็เป็นเส้น อันนี้ภาพชัดอยู่ ทีวี ติดแต่สักพักค่อยๆมืดลงไปมืดๆหายไปเลยค่อยๆมืดหายไป
ครับ
อ๋อมัน standby ไปด้วยนี่ อาจารย์ปิดไว้ป่ะเมื่อกี้ครับ
ลืมปิดครับ
อ๋อ
คือมันไม่แน่ว่ามันจะวูบเมื่อไหร่ เดี๋ยวขอตัวนะอาจารย์ผม
ครับผมอาจารย์ท่านที่เป็นเจ้าของนี่นะครับมันบอกว่าเปิดดูไปสักพักนึงเนี่ย ภาพมันจะค่อยๆมืดลงแล้วก็ดับไป นะเครื่อง65 นิ้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบดูนะ ตอนแรกที่เปิดก็มีอาการเป็นเส้นแล้วก็ภาพค่อยๆหายไป อาการเสียทีวีมันก็สารพัดนะครับถ้าคือเราก็ต้องแยกกันนะในฐานะที่เราเป็นช่างอ่ะ เป็นคนซ่อมก็ต้องแยกว่ามันเป็นที่จอหรือเป็นที่ตรงไหนนะถ้าเกี่ยวกับจอเราก็แก้ที่จอเกี่ยวกับระบบไฟก็ต้องแก้ที่ระบบไฟ ก็ต้องทดสอบให้ดีนะครับแล้วก็คิดให้ดีว่าตกลงเสียที่ไหนแน่ไม่งั้น จะเป็นหมอที่รักษาผิดอาการเดี๋ยวมันก็จะ ไปทั่วนะครับ อันนี้นะครับรุ่น 65T6 ระบบเสียงเป็นแบบดอลบี้ด้วยนะครับ กำลังไฟฟ้า200 วัตต์ ขณะนี้เวลาเที่ยง2 นาทีนะครับดูว่ามันจะเปิดนานสักเท่าไหร่นะครับ เปิดไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับดับเสร็จแล้วก็ไม่ได้ถอดปลั๊กออกนะครับใช้รีโมทเปิดขึ้นมาใหม่ได้เลย มันจะเริ่มเป็นเส้นอย่างนี้นะครับถ้ามันจะดับนะ ก็เมื่อกี้นี่เปิดไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำ จอเบลเลอร์บลานี่ถอดฝาออกแล้วนะครับ มีเมนบอร์ดมี T-con มี power supply ตัวนี้65 นิ้วนะ จอเป็นเส้นเปิดไปสักพักบางทีค่อยๆมืดลงมืดลงแล้วก็ดับเลยแต่เสียงมีอยู่นะ backlight ก็ติด มันจะซ่อมเหมือนเครื่องเล็กหรือเปล่าเพราะอาการแบบนี้ก็ซ่อมเครื่องเล็ก แต่ทีนี้มันใหญ่เป็นพิเศษเลย ระบบเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ มันยังใหญ่กว่า
VGH
เจอแล้วใช่ป่ะ VGH VGL ไฟพวกนี้เราจะวัดดูก็ได้นะครับ SCL SDA นะก็เป็นพวก Data พวก clock ที่สั่งมาจากเมนบอร์ดนะครับก็ มันเป็นการสื่อสารระหว่าง ตัวการ์ดจอกับตัวไมโครโปรเซสเซอร์ในตัวเมนบอร์ดนะครับ คือ VGS VGL มันก็มีอะนะยังไงมันก็ต้องมีอ่ะลองมาดูครับขึ้นเท่าไหร่ อ้าวขนมปังหมดแล้วกินอันนี้แทน
โอ้น้องตาดีมากมองไม่เห็นเลย
เออสี่ตาเนี่ยดูดิ
เอามากินสิ รสข้าวโพดเหรอเค็มไหม
<laughs> ตากำลังส่องใหญ่เลยน่าจะมีพื้นฐานในการส่องพระ ตาเคยส่องพระไหม
ส่งแล้วอาจารย์
ส่อง
มันเป็นของปลอมหมดเลย
ไม่รู้
<laughs> ของพระหมด
คือที่วัดผมนี่ก็มีหัวหน้าหมวด ไฟฟ้าอยู่วัดมาหลายปีแล้ว
บางคนเขาบอกว่าเขาเป็นตระกูลเก่าแก่นะ
ปลอมหมดเลย
สืบทอดพระสืบทอดมาจากต้นตระกูลเขาพอไปให้เซียนพระดูบอกปลอมหมดเลย
ปลอมหมดเลยครับ
ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่าร้อยทั้งร้อยเกือบร้อยพี่มันปลอมหมดเลย
เออ
ผมก็บอกว่าอ้าวแล้วเขาทำไมครับเขาเป็นการค้ากัน
เสียบปลั๊กเลย
เดี๋ยวเรามาดูว่าไฟVGS มันได้เท่าไหร่นะครับ เครื่องใหญ่จอใหญ่อย่างนี้ไฟ VGS มันเหมือนกับทีวีจอเล็กหรือเปล่านะ มีอะไรพิเศษไหม อ่ะเสียบปลั๊ก เปิดนะป๋าปุ๊บเปิดแล้วนะป๋าอย่าลอกแรกป๋าขึ้นมา27โวลต์นะครับ
ครับ
27.8 อ้าววัดอะไรต่อ ปิดแล้วนะ วัด VGL ครับเนี่ย
27อันนู้นเท่าไหร่อ่ะ
VGL ก็เปลี่ยนสลับสายนะครับอาจารย์
26
เท่ากัน
VGL สลับสายนะครับ
พอๆกัน ไม่มันเป็นดิจิตอล
เราไม่เปลี่ยนนะ
มิเตอร์ดิจิตอลไม่เป็นไรครับ
อาจารย์
ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มค่อยสลับ เพราะมิเตอร์ดิจิตอลมันไม่มี moving coil นะมันขึ้นเป็นตัวเลขถ้าเป็นลบมันก็จะขึ้นเครื่องหมายลบขึ้นนี่ VGL อยู่ตรงนี้ครับ โอเค เสียบปุ๊บอ่ะทำงานเลยนี่เนี่ย ปั๊บ ขึ้นมา-10นะ
โอ้อันนั้น-5
อันนี้-10 โวลต์นะครับ เนี่ยดิจิตอลมันจะเป็นเครื่องหมายลบตรงนี้นะ ถ้าเป็นไฟลบมันจะมีเครื่องหมายลบ วัดจุดอื่นเลยครับป๋า AVCM นะครับ 5.7 โวลต์นะ ไฟตัวนี้ 5.7 โวลต์นะ OVCM
โอ้ย
แก่แล้วก็อย่างเงี้ยตามันก็ฝ้าฟาง มองอะไรก็ไม่ถนัด
อะไรที่จำได้ก็ลืม
WP ดู WP นะครับ คืออะไร
แล้วก็จะแกะเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย
เปิดอยู่ใช่ป่ะ
ไปดูครับ
โอเค อันนี้0โวลต์นะครับ WP อันนี้ SCL ก็คือสัญญาณ clock ได้ 0.5 นะ 0.4 0.5 ดู Data นะ ขา Data คือ SDA นะครับเป็นเส้น Data อันนี้ขึ้นมาที่ 1.2 1.1 1.2 วิ่งนะครับ SVAA SVAA SVA ก็0โวลต์นะครับ อันนี้0โวลต์ CFVCM ก็0นะ อันนี้ถอดสายแพรออกข้างหนึ่งนะครับ ด้านขวามือ ภาพก็มีจับไปนะปล่อยแล้วนะ ภาพมี คือภาพมันมีครับ แต่ว่าปัญหาคือเปิดเป็นนานๆแล้วมันดับ ในลักษณะคล้ายๆมืด เดี๋ยวเราคว่ำลง
เออใช่ไหมคะ
อันนี้จะปลดฝั่งด้าน เมื่อกี้ปลดด้านนี้ภาพมานะ ภาพดีเลยเดี๋ยวปลดด้านนี้ดูลง ไม่ต้องรอหรอกเปิดเลย
เปิดเลยนะ
เสียบปลั๊กแล้วเปิดรีโมทเลย สายการยังเสียบอยู่นะ ภาพไม่ขึ้นอ่ะ ภาพไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้นเลย
ภาพไม่ขึ้นอ่ะแสดงว่ามันเสียตรงจุดเมื่อกี้ที่เราถอดก็คือตอนแรกถอดฝั่งนี้ ภาพฝั่งนี้ขึ้น ตอนนี้ถอดฝั่งนี้ เอาฝั่งนี้ใส่ ภาพฝั่งนี้ไม่ออกเลย มืดเลยนะ น่าจะมีปัญหาฝั่งนี้นะครับ ถ้าใส่ไม่ดีต้องโทษครูเลย นี่นะครับ ตอนแรกถอดตัวนี้ภาพมา ตอนนี้ใส่ฝั่งนี้กลับ ถอดตัวนี้ออก ภาพไม่มี ก็แสดงว่าฝั่งนี้น่าจะมีปัญหา อ่ะ เบเกอร์ปิดเบเกอร์ แล้วก็ ปลาน่าจะใส่ได้ดีนะ
ครับ
เอาปลามาใส่ดู
ลองอีกครั้งเหรอ
ใส่อันนี้แล้วก็ถอดอันนี้ใหม่แล้วลองดูอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวให้จิรวดี แปะเทปมือแปะ
นี่มันถนัดเรื่องปิดปากนี่หว่า
ใช่ค่ะ เรื่องการทำลายล้างขอให้บอก
เข้าแล้วป่ะปลดล็อกเลย
ข้าปิดปาก
นี่
พยายามไม่สามารถอ้าปากให้ออกได้
แล้วก็ดูแนวเส้นนะครับ เอียงไหม
ก็ตายแล้ว
ไม่ออกนะ
แกะอีกด้านหนึ่ง
ปิดปากแล้ว
แกะอีกด้านหนึ่งออกนะครับ
เอากันทั้งคู่เลย
ติดตรงนี้มันจะเขียนว่า CKV เห็นไหมมีไหมบางตัวมันก็ไม่เขียนไว้นะครับ
V D O V
B
D D R 250มีแต่ R
นี่ดูตรงนี้หนู
อืม
ฝั่งนี้มันจะเขียนไว้นะครับ นี่ไง
อืม
CK1 CK3 CK5 CK7 STV อะไรพวกนี้นะ
อืม
ลองเอามิเตอร์มาวัดตรงนี้แล้วก็ลากมาชนฝั่งนี้ มันอยู่แถบไหนเราจะได้ติดเทปฝั่งนั้น ใช้มิเตอร์มาแตะ จุด test ตรงนี้ แล้วก็ลากหาขาตรงนี้ จะได้ดูว่าเราควรจะติดตรงโซนไหนนะ
เอาโอมหรือว่า
โอม ปี๊ดก็ได้วัดปี๊ดปี๊ดนะ
ปิดนะ
เสียงปี๊ด วัดด้วยมิเตอร์ตัวละ100 กว่าบาทนี่แหละ
อืม
เช็คดู
เอาสีไหน
พวก
ไว้สีไหนคะ
<coughs> วัดโอห์มจิ้มเลยอันไหนก็ได้
วัดคมอะไรจังสีดำนะฮะ
ครับจับเลยแล้วก็ลากสุ่มเอา สุ่มหาขาที่มันเชื่อมไปถึงอ่ะ
จุ่มตรงไหนอะตรงนี้เหรอคะ
ลากเลยมันปี๊ดไหม ลากเบาๆ
ไม่มีปิด
ไม่มีปี๊ดเลย
ไม่มีไฟเลย
อาจจะไม่โดน
ไม่มีปองไม่มีปี๊ดเลย จิ้ม CK1 ถ้ามันตรงมันต้องปี๊ด
ไม่เห็นปีดอะไรเลย
ยังไม่ตรง
เราใช้มิเตอร์นะครับ วัดจุด test ตัวนี้ มันเชื่อมมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะติดฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีมือติดอยู่ ติดฝั่งนี้ ลองดู ก็กะเอาประมาณ
อย่าเพิ่ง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 จะเช็คก่อน
อืม
ปลาจะวัดเหรอ
ฝาจะวัด ฝาวัดเลยไม่เป็นไร ของหนูแค่ติดเทป
อ้าวปลาวัด
ฝาอยากวัดวัดเลย
เอาปลายแหลมๆมันค่อยๆลากแตะเบาๆแล้วก็ลากตามพินนะ
อืม
อันนี้นะครับก็จะเห็น ก็จะรู้ว่าสายวงจรตรงนี้มันเชื่อมไปตรงไหนนะครับ
หมดแล้ว
พอแล้วล่ะป่ะพอแล้ว
นี่พินที่ไหน6
ใช้เทปทนความร้อนติดนะครับ จากเมื่อสักครู่ที่เราปลดตัวนี้แล้ว ตัวนี้ต่อแล้วภาพไม่ขึ้นเลยนะครับแต่ถ้าปลดฝั่งนี้ออกฝั่งนี้อยู่เนี่ยภาพขึ้นเดี๋ยวจะลองดูนะครับยก เปิดมีด นี่นะครับพอเราติดเทป ประเด็นคือต้องลองดูว่ามันดับไหม เปิดนานได้ไหมนะครับจากเดิมอาการเสียอย่างที่ว่าไปนะครับ อาการเสียมันจะเหมือนคนปิดม่านนะมืดมาไล่ มา จนเต็มจอ แต่เสียงมี เอามือจิ้มหน้าจอเนี่ยแสงก็ออกเนี่ยเนียนขึ้นเยอะเลยเห็นไหมครับ ภาพเนียนภาพไม่หยาบเหมือนเดิมนะ
มันดู
ไม่ 100% แต่ว่าดีดูดีกว่าเดิมเยอะและที่สำคัญคือดูได้นะอันนี้ก็กำลังระดมทีมปิดฝาประกอบ <laughs>
เราธรรมดาไหมล่ะ
คิดว่าน่าจะปิดจ็อบไปเลยนะเปิดครึ่งวันก็ได้แล้วรู้เรื่องแล้ว
อืม
นี่นะครับ หลังจากที่เราซ่อมจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ภาพออกมาก็ดูได้เลย บางครั้งการซ่อมเนี่ยนะครับ ต้องใช้ทักษะ บางคนอาจจะมองว่าทำอะไรง่ายนิดเดียวเอง แต่ถ้าได้ทำดูนะครับ จะรู้นะถ้าไม่มีทักษะดีพอนะครับ ปัญหาเกิดแน่นะ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะซ่อม ก่อนที่จะทำจริงนะครับ ฝึกให้ชำนาญก่อน นะฮะสวัสดีนะครับ